Quantum of Solace คือภาพยนตร์เจมส์บอนด์ในยุคใหม่ของแดเนียล เครกภาคที่ 2 ที่จะถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นปมปริศนาใหม่ ซึ่งตัวบอนด์ในฉบับนี้ต้องเข้าไปแก้ไขให้ได้ และแม้ว่าเขาจะยังไม่สมบูรณ์ดีพร้อมในด้านของประสบการณ์และการตัดสินใจ แต่การแก้แค้นก็จะถือว่าเป็นชนวนที่มีน้ำหนักมากที่สุดในแฟรนไชส์ชุดนี้แทนอีกด้วย และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยดีกว่า ว่าในภาพยนตร์เรื่อง Quantum of Solace ปี 2008 จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจ และคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้าง โดยเราก็ต้องขอเตือนกันไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์ หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชม ก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ สาวบอนด์คามิล มอนเทส ในภาพยนตร์ภาคนี้สาวบอนด์ตัวหลักที่ปรากฏออกมาอย่างคามิล มอนเทสซึ่งนำแสดงโดยโอลกา คูริเลนโกก็จะถือว่าเป็นสาวบอนด์เพียงไม่กี่คนที่ไม่ได้หลงเสน่ห์ของตัวเจมส์บอนด์นั่นจึงทำให้เธอไม่ได้หลับนอนกับตัวเอกในเรื่องเลยแม้แต่ครั้งเดียว ซึ่งมันก็สมเหตุสมผลมากๆที่เจมส์บอนด์ไม่ได้ชื่นชอบหรืออยากนอนกับเธอ เนื่องจากเขากำลังตามแก้แค้นคนที่ฆ่าเวสเปอร์ลินอยู่และการนอนกับสตรอเบอรี่ฟิลด์ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในแผนลวงเท่านั้นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกบังคับให้กลับไปลอนดอนนั่นจึงทำให้การที่คามิลจูบกับบอนด์สั้นๆในตอนท้ายเรื่องก่อนที่พวกเขาจะแยกทางกัน มันก็จะช่วยแสดงให้เห็นความเคารพซึ่งพวกเขามีต่อกันในความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่ที่สุดจากบรรดาความสัมพันธ์บนหน้าจอของเจมส์บอนด์ฉบับแดเนียล เครก
Go this way. Go this way. Can't.
การแสดงโอเปร่า ฉากที่เจมส์บอนด์สะกดรอยตามสายลับสองคน ระหว่างการแสดงโอเปร่าทอสกาที่เป็นละครของจาโคโม ปุชินี เหตุการณ์ในตอนจบของการไล่ล่านั้น ก็จะมีความคล้ายคลึงกับเนื้อหาในละครเรื่องดังกล่าวเป็นอย่างมาก อย่างการที่เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลง เจ้าหน้าที่คนหนึ่งจะตกลงมาจากหลังคาด้วยฝีมือของเจมส์บอนด์ซึ่งมันก็จะสะท้อนไปถึงการฆ่าตัวตายของตัวเอกอย่างทอสกาในตอนท้ายของละครโอเปร่าที่เขาปลิดชีพตัวเอง ด้วยการกระโดดออกมาจากกำแพงของปราสาท ลักษณะของโดมินิก กรีน ตัวร้ายอย่างโดมินิก กรีนที่นำแสดงโดยมาติยอ อมริกในภาพยนตร์ภาคนี้จะถูกสร้างออกมาเพื่อขัดแย้งกับวายร้ายของบอนด์ในทุกๆภาคซึ่งมักจะมีคุณสมบัติของร่างกายที่แปลกประหลาดแบบเห็นได้ชัดอยู่เสมอๆ อย่างการที่ตัวโดมินิก กรีนจะไม่มีรอยแผลเป็น ไม่มีตาที่มีเลือดออก ไม่มีกรามโลหะ หรือมีอวัยวะเทียมปรากฏออกมาแบบตัวร้ายคนไหนๆในแฟรนไชส์เลย นั่นจึงทำให้ตัวนักแสดงพยายามหาทางเพิ่มความน่าเกรงขามด้วยการขอตัดผมหรือไว้หนวด แต่ทางผู้กำกับอย่างมาร์ค ฟอสเตอร์ก็ได้บอกออกมาว่าแค่ใบหน้าเจ้าเล่ห์ของนักแสดงมันก็เพียงพอกับการเป็นตัวละครนี้แล้ว
Here. I bet you make it 20 miles before you consider drinking that.
สัมปทานบริษัทรถ ในภาพยนตร์ภาคนี้ตัวเจมส์บอนด์ก็จะยังคงใช้รถแอสตันมาตินที่เป็นรถ signature ของเขาอยู่เหมือนเดิม ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นข้อตกลงสำหรับภาพยนตร์มูลค่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่บริษัท Ford Motor Company เข้ามาถือครองสัมปทานเอาไว้ เพื่อที่ภาพยนตร์จะได้ใช้รถจากบริษัทของพวกเขาแค่เพียงอย่างเดียว และนั่นก็เป็นเพราะว่าในปัจจุบันนี้บริษัทแอสตันมาตินก็ได้ถูกฟอร์ดซื้อหุ้นหลักมูลค่า 77 ล้านดอลลาร์สหรัฐไปถือครองแล้วทำให้ทีมงานต้องไปทำการดีลกับฟอร์ดเอาไว้ เนื่องจากในอดีตนั้นเจมส์บอนด์มักจะใช้รถแอสตันมาตินอยู่เสมอไม่ว่าจะในช่วงยุคของใครก็ตาม คำพูดเอกลักษณ์ที่หายไป ในภาพยนตร์ภาคนี้คำพูดเอกลักษณ์ของบอนด์จะหายไปถึง 2 ประโยคด้วยกัน ได้แก่การแนะนำตัวว่าบอนด์เจมส์บอนด์ซึ่งนี่จะถือว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ You Only Live Twice ปี 1967 ที่บอนด์ไม่ได้แนะนำตัวเองด้วยคำพูดแบบนี้ โดยในอดีตก็จะมีภาค Russia with Love ปี 1963 และ Thunderball ปี 1965 ที่บอนด์ไม่ได้ใช้คำคำนี้เหมือนกัน และอีกประโยคก็คือการสั่งเครื่องดื่มอย่างวอดก้ามาตินี Shaken Not Stirred หรือวอดก้ามาตินีเขย่าไม่คนก็ยังไม่ปรากฏออกมาในเรื่องด้วย
Shaken well until it is ice cold, then served with a large, thin slice of lemon peel.
ครั้งแรกของฟิลิกไลเทอร์ หากการปรากฏตัวในคาสิโนรอยัลปี 2006 จะทำให้ฟิลิกไลเทอร์ได้มีโอกาสกลับมาขึ้นจออีกครั้งในรอบ 17 ปีแล้วนั้น การปรากฏตัวออกมาอีกครั้งใน Quantum of Solace ปี 2008 ก็จะทำให้ตัวละครดังกล่าวที่รับบทโดยเจฟฟรีย์ไรท์เป็นนักแสดงคนแรกที่ได้รับบทฟิลิกติดต่อกัน 2 ภาคเป็นคนแรกทันที เนื่องจากในอดีตฟิลิกไลเทอร์มักจะปรากฏตัวออกมาแค่ภาคเดียวในแต่ละช่วงยุคและมีการเปลี่ยนนักแสดงอยู่ตลอด ยกเว้นในรายของเดวิดเฮดิสันที่เคยปรากฏตัวออกมาก่อนแล้ว 2 ครั้ง แต่เว้นช่วงกัน โดยครั้งแรกจะปรากฏตัวใน Live and Let Die ปี 1973 ก่อนจะโดนจอห์นเทอร์รี่แย่งบทไปใน The Living Daylights ปี 1987 ทำให้เขาต้องกลับมารอบ 2 ใน License to Kill ปี 1989 แทน ครั้งแรกที่เจมส์บอนด์มีอาการแบบนี้ Quantum of Solace จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เจมส์บอนด์เรื่องแรกที่มีการพบเห็นเจมส์บอนด์เมาแอลกอฮอล์ซึ่งในอดีตเจมส์บอนด์จะไม่เคยเผยอาการเมาออกมาเลย เนื่องจากเขาต้องรักษาสติเอาไว้อยู่ตลอด โดยฉากในบาร์บนเครื่องบินของภาพยนตร์เรื่องนี้ มันก็จะแสดงให้เราเห็นได้อย่างชัดเจน ว่าเขาได้รับผลกระทบจากแอลกอฮอล์ในปริมาณที่มากเกินไป และมีการกล่าวถึงว่าเขาดื่มค็อกเทลที่จริง ๆ แล้วชื่อว่าเวสเปอร์มาตินีแต่บาร์เทนเดอร์ไม่ได้พูดชื่อนี้ออกมาไปถึง 6 แก้ว เนื่องจากความเสียใจที่ต้องสูญเสียเวสเปอร์ไปนั่นเอง ยูเซฟ คาบิรา การเผชิญหน้ากับยูเซฟ คาบิรา แฟนเก่าของเวสเปอร์ในภาพยนตร์ภาคนี้ ก็จะถือว่าเป็นเส้นเรื่องที่ถูกหยิบยกดัดแปลงมาจากเรื่องสั้นตอน 007 in New York ซึ่งเจมส์บอนด์จะต้องเข้าไปเตือนพนักงานข่าวกรองหญิงคนหนึ่ง ว่าแฟนของเธอเป็นสายลับจากทางฝั่งศัตรู แม้ว่าบริบทในภาพยนตร์จะแปรเปลี่ยนไปว่าเวสเปอร์เสียชีวิตลงไปแล้ว โดยที่ไม่รู้ว่าแฟนเก่าของเธอเป็นสายลับจากทางฝั่งศัตรูเลยด้วยซ้ำ
Corinne, I suggest you leave now. You contact your people and you tell them to check their seals. They have a leak.
หน่วยข่าวกรอง ในกองถ่ายภาพยนตร์ภาคนี้ ทีมงานจะได้รับเกียรติจากหน่วยข่าวกรองในชีวิตจริงของประเทศอังกฤษ รวมไปถึงหน่วยงานอื่นๆ เข้ามาให้ข้อมูลรายละเอียดในการถ่ายทำส่วนต่างๆ ซึ่งจะมีทั้งสายลับ มือสังหารจาก IMF และหน่วยสืบราชการลับของอิสราเอล ที่เข้ามาให้ความร่วมมือแบบไม่เปิดเผยชื่ออีกด้วย Another Way to Die ก่อนจะมาเป็นเพลงที่ใช้เปิดเรื่องในเครดิตตอนต้นตามธรรมเนียม ซึ่งคราวนี้ภาพยนตร์จะได้ศิลปินระดับโลกอย่างแจ็คไวท์และอลิเซียคีสมาร่วมทำเพลงให้นั้น ทางภาพยนตร์ก็จะเคยยื่นข้อเสนอไปให้กับอีก 2 ศิลปินที่เบอร์ใหญ่ไม่แพ้กันอย่างพอลแมคคาร์ทนีย์จากวง The Beatles แต่ถูกปฏิเสธลงไป ก่อนที่พวกเขาจะไปติดต่อนักร้องนักแต่งเพลง อย่างเอมี่ไวน์เฮาส์กับคู่หูอีกคน อย่างมาร์ครอนสันที่ถือว่าเป็นตัวเต็งอันดับแรกสุด ที่ทีมงานคาดหวังจะได้ตัวเธอมาร้องเพลงให้มากๆ แต่ความน่าเสียดายก็คือในช่วงเวลานั้น ชีวิตส่วนตัวของเอมี่ไวน์เฮาส์ก็ดันอยู่ในช่วงย่ำแย่มากๆ ตามข่าวที่เผยแพร่ออกมาต่างๆนานาว่าเธอนั้นไม่พร้อมที่จะออกมาทำงานเลยด้วยซ้ำนั่นจึงทำให้เธอพลาดโอกาสทองไปอย่างน่าเสียดายก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในช่วงเวลาหลังจากนั้นเพียงไม่นาน เหตุผลที่โอลกาคูริเลนโกได้รับบท หนึ่งในเหตุผลที่ทำให้โอลกาคูริเลนโก นักแสดงหญิงชาวฝรั่งเศสเชื้อสายยูเครน ได้รับบทคามิลมอนเทสนั้น ก็จะมาจากช่วงออดิชั่นที่เธอได้รับการคัดเลือกจากทีมงาน ด้วยเหตุผลเดียวที่ว่าเธอดูประหม่าน้อยที่สุด จากบรรดานักแสดงที่เข้ามา cast บทนี้มากกว่า 100 คน แถมในตอนที่เธอตอบรับเอาบทมาอ่าน หนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เธอตกลงมาแสดง ก็คือนี่จะเป็นภาพยนตร์ที่สาวบอนด์คนหลักไม่ต้องขึ้นเตียงมีความสัมพันธ์กับเจมส์บอนด์เพราะเธอคิดว่าการมีอยู่ของฉากดังกล่าว จะทำให้ผู้ชมเสียสมาธิจากการแสดงของเธอได้ โดยเธอก็ได้ใช้มิเชลโยจาก Tomorrow Never Dies ปี 1997 เป็นต้นแบบในการแสดงฉากต่อสู้ด้วยตัวเองด้วย
Get in.
What?
Get in.
Agent Strawberry Fields การตายของ Agent Strawberry Fields ที่บอนด์เข้าไปมีความสัมพันธ์ด้วย ก่อนจะพลาดท่าให้เธอเสียชีวิต ด้วยการถูกจุ่มลงไปในบ่อน้ำมัน ในตอนที่บอนด์เข้าไปพบกับร่างของเธอบนเตียง ลักษณะการตายของเธอก็จะถูกอ้างอิงให้มีความคล้ายกับจิลมาสเตอร์สันสาวบอนด์คนก่อนในอดีต ที่ร่างนั้นถูกปกคลุมไปด้วยทองคำในภาพยนตร์เรื่อง Goldfinger จากปี 1964 ฉากในลำกล้องปืน Quantum of Solace จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เจมส์บอนด์เรื่องแรกที่ไม่มีgun barrel sequence หรือฉากในลำกล้องปืนที่เจมส์บอนด์จะต้องเดินมายิงปืนใส่จอในตอนเริ่มเรื่อง และจะถือว่าเป็นเรื่องแรกที่ฉากดังกล่าว จะถูกใช้ในตอนท้ายของภาพยนตร์แทนอีกด้วย ต้นแบบของโดมินิกกรีน ในตอนที่นักแสดงอย่างมาติโอ อมริกกำลังออกแบบตัวละครโดมินิกกรีนออกมา เขาจะใช้บุคคลสำคัญทางการเมืองสองคนออกมาเป็นต้นแบบ ได้แก่ นิโคลัส ซาร์โกซี ประธานาธิบดีฝรั่งเศสณขณะนั้น และโทนี่แบลร์อดีตนายกรัฐมนตรีอังกฤษ โดยเขาจะใช้ทั้งสองมาเป็นตัวอย่างในการแสดงอารมณ์ จากบทบาททางการเมืองของทั้งสอง ที่ถือว่าเข้มข้นและมีผลกระทบเป็นอย่างมากในช่วงที่กำลังปกครองอยู่
And mine?
Right after you sign over my land.
ชื่อของ Agent Strawberry Fields แม้ว่าชื่อของ Agent Strawberry Fields จะไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาเต็มๆในเรื่องบ่อยมากนัก และเธอมักจะถูกเรียกว่า Miss Fields เฉยๆอยู่ตลอด แต่ชื่อเต็มๆของเธอนั้น อันที่จริงก็จะถูกตั้งตามชื่อเพลง Strawberry Fields Forever ของ The Beatles จากอัลบั้ม Magical Mystery Tour ในปี 1967 และยังเป็นการตั้งชื่อให้คล้ายกับสาวบอนด์ในยุคนั้น ที่มักจะมีชื่อในสไตล์นี้อีกด้วย โดยคาแรคเตอร์ของเธอจะมีต้นแบบมาจากเทรซี่บอนด์ใน On Her Majesty's Secret Service ปี 1969 และ Pussy Galore ใน Goldfinger ปี 1964 ซึ่งทั้งสองก็ต่างเป็นสาวบอนด์ที่สดใส และไม่ได้แสดงความร้ายกาจออกมามากนัก โรเบิร์ต สเตอร์ลิง ในฉากที่บอนด์ยื่นนามบัตร Universal Exports ให้กับหนึ่งในสมุนของโดมินิกกรีนในเฮติ โดยในบัตรจะแสดงนามแฝงของเขาอย่างอาร์สเตอร์ลิงออกมา ซึ่งชื่อดังกล่าวจะเคยถูกใช้โดยตัวเจมส์บอนด์เองแล้ว ในภาพยนตร์ยุคก่อนหน้า อย่าง The Spy Who Loved Me ปี 1977 เมื่อตัวเขาแนะนำตัวเองว่าชื่อโรเบิร์ต สเตอร์ลิงให้กับตัวละครสตรอมเบิร์ก
See the girl that just walked in here? Could you give her that? Tell her to call me.
ไม่โดนจับ ในภาพยนตร์ Quantum of Solace ปี 2008 ก็จะถือว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่เจมส์บอนด์นั้นไม่ได้ถูกจับกุมไปขังไว้ที่คุก หรือถูกจับไปโดยวายร้ายของเรื่องแต่อย่างใด เนื่องจากในภาพยนตร์ทุกๆภาค อย่างน้อยเจมส์บอนด์จะต้องพลาดท่าโดนจับไปก่อนหนึ่งครั้ง แบบที่ในฉบับของแดเนียล เครกเขาจะพลาดถูกเลอชิฟจับไปในคาสิโนโรเยลภาคที่แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือเขาจะถูกจับกุมโดยหน่วยสืบราชการลับของอังกฤษไปเพียงช่วงเวลาสั้นๆในเรื่องเท่านั้น ฐานของวายร้ายเรื่องแรก ในทีแรกนั้นฐานของวายร้ายที่ถูกใช้ในตอนจบ จะไม่ได้ถูกตั้งในทะเลทรายแบบที่เราเห็น แต่จะเป็นเทือกเขาแอลป์ของสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งเป็นสถานที่ถ่ายทำ On Her Majesty's Secret Service ปี 1969 และเป็นสถานที่ที่ผู้กำกับมาร์ค ฟอสเตอร์เติบโตมา อีกทั้งสวิตเซอร์แลนด์ก็ยังเป็นสัญชาติของแม่เจมส์บอนด์ในนิยายอีกด้วย แต่ท้ายสุดแล้วโอกาสที่จะไปถ่ายทำที่นั่นก็ได้ถูกตัดออกไปด้วยเหตุผลด้านงบประมาณ และเพื่อป้องกันไม่ให้ฉากดังกล่าวเหมือนกับฉากไคลแม็กซ์ใน On Her Majesty's Secret Service มากเกินไปด้วย นั่นจึงทำให้การ set up ฉากสุดท้ายในทะเลทราย กลายเป็นครั้งแรกที่ฐานทัพของกลุ่มวายร้ายถูกตั้งอยู่ในสภาพแวดล้อมดังกล่าวทันที
You and I had a mutual friend.
เรื่องจริงของโรงแรม โรงแรมเพลาเดลัสดูนัสที่เป็นสถานที่ทำงานของกลุ่มวายร้ายในภาพยนตร์เรื่องนี้ จริง ๆ แล้วในความเป็นจริง มันจะเป็นโรงแรมที่มีชื่อว่า ESO Hotel ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของหอดูดาวพารานาลทางตอนเหนือของชิลี โดยโรงแรมจะเปิดให้บริการเฉพาะนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ที่ทำงานหรือเยี่ยมชมหอดูดาวเท่านั้น และไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปเข้าไปชมแต่อย่างใด พลังงานในโรงแรมเปลาเดลัสดูนัส การระเบิดโรงแรมเพลาเดลัสดูนัสที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์แม้ว่ามันจะมีการแสดงให้เห็นว่าโรงแรมจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตั้งใจจะให้ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการหมุนเวียนพลังงาน แต่เซลล์พลังงานไฮโดรเจนต่างๆ ที่กระจายอยู่รอบๆอาคาร หลังจากที่เจมส์บอนด์บุกเข้าไปต่อสู้และพลาดไปทำให้พลังงานนี้ระเบิดออกมา มันก็จะเผยให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วโรงแรมนี้ไม่ได้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อย่างที่โดมินิกกรีนทำให้สาธารณชนเชื่อแต่อย่างใด เนื่องจากการใช้พลังงานไฮโดรเจนเป็นพลังงานทั้งหมดจะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุ และทำร้ายโลกมากกว่าที่เขาบอกแน่นอน แถมฉากประมาณนี้ก็จะถือว่าเป็นหนึ่งในฉากสำคัญ ที่เจมส์บอนด์ในหลาย ๆ ภาคมักจะต้องมีอยู่แล้ว อย่างการระเบิดฐานทัพของกลุ่มตัวร้าย เพื่อทำให้ผู้ชมสะใจ ซึ่งการระเบิดโรงแรมก็จะมีความคล้ายคลึงกับในภาพยนตร์ภาค The Man with the Golden Gun ปี 1974 ที่มีการระเบิดถังไนโตรเจนเหลว จนท้ายที่สุดแล้วนี่ก็ทำให้ห้องทดลองพลังงานแสงอาทิตย์ของตัวร้าย อย่างฟรานซิสโก สกามังกาและถ้ำทั้งถ้ำของเขาระเบิดลงไป แผลเป็น ในภาพยนตร์เราจะสามารถเห็นแผลเป็นที่หลังของคามิลมอนเทสได้แบบชัดเจนมากๆ ซึ่งมันก็คือแผลไฟไหม้ที่เธอได้มาจากตอนที่ครอบครัวของเธอถูกนายพลเมดราโนบุกมาถล่มและเผาบ้านเธอจนเละ แต่อย่างไรก็ตามไอเดียที่จะทำให้คามิลมอนเทสมีแผลเป็นก็จะมาจากตัวนักแสดงสาวอย่างโอลกาคูริเลนโกที่เพิ่งไปลบรอยสักด้วยเลเซอร์ที่หลังมาพอดี เธอจึงยอมปล่อยรอยแผลแบบนี้เอาไว้ก่อน และไปเสนอกับผู้กำกับว่าเธออยากให้ตัวละครมีรอยแผลที่หลัง บวกกับขอให้ทีมงานแต่งรอยแผลเพิ่มให้ดูเหมือนแผลไฟไหม้มากขึ้น ก่อนที่หลังจากการถ่ายนั้นแผลจะค่อยๆจางหายไป และกลับมาเป็นปกติในท้ายที่สุด ควอนตัม ชื่อของกลุ่มตัวร้ายอย่างควอนตัมที่จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของสเปกเตอร์ก็จะถือว่าเป็นชื่อองค์กรอาชญากรรมแบบเต็มๆเลย และไม่ใช่ตัวย่อแบบที่องค์กรก่อนหน้ามักจะใช้อยู่บ่อยๆแต่อย่างใด ซึ่งทางเอียนเฟลมิงก็ถือว่าเชี่ยวชาญในการตั้งชื่อองค์กรแบบย่อมากๆ อย่างสเปกเตอร์ที่ย่อมาจาก Special Executive for Counter Intelligence Terrorism Revenge and Extortion ที่มีความหมายประมาณว่าผู้บริหารพิเศษเพื่อการต่อต้านข่าวกรอง การก่อการร้าย การแก้แค้น และการขู่กรรโชก สาวบอนด์ที่มีแรงจูงใจ คามิลมอนเทสจะถือว่าเป็นสาวบอนด์คนที่ 2 จากภาพยนตร์ชุดเจมส์บอนด์ทั้งหมดที่มีแรงจูงใจในการทำภารกิจร่วมกันกับเจมส์บอนด์เพื่อที่จะได้มีโอกาสล้างแค้นให้กับครอบครัวที่ถูกฆาตกรรมของเธอ ซึ่งก่อนหน้านั้นใน For Your Eyes Only ปี 1981 เมลิน่าแฮฟล็อกสาวบอนด์ในภาคนั้นก็จะออกเดินทางเพื่อล้างแค้นให้พ่อแม่ที่ถูกฆาตกรรม หลังจากที่พวกเขาถูกลอบสังหารโดยเฮกเตอร์กอนซาเลสนักฆ่าชาวคิวบาไปแล้วนั่นเอง
General Medrano.
General. Mucho gusto.
ผู้กำกับคนแรกที่ไม่ได้มาจากสหราชอาณาจักร มาร์ค ฟอสเตอร์ จะถือเป็นผู้กำกับคนแรกในซีรีส์แฟรนไชส์ภาพยนตร์เจมส์บอนด์ของ Eon Productions ที่ไม่มีสัญชาติจากเครือจักรภพอังกฤษอยู่ในตัวเลย เนื่องจากมาร์ค ฟอสเตอร์เกิดที่ประเทศเยอรมนี ในขณะที่ผู้กำกับคนก่อนๆทั้งหมดก็จะมาจากอังกฤษหรือนิวซีแลนด์ตามธรรมเนียมของซีรีส์แฟรนไชส์ภาพยนตร์นี้ในอดีต หลานสาวของชาลีแชปลิน หนึ่งในนักแสดงที่ปรากฏตัวออกมาสั้นๆแต่ทำให้หลายๆคนทึ่งได้มากที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นการปรากฏตัวของอูน่าแชปลินหลานสาวของนักแสดงตลกเงียบในตำนานที่โด่งดังที่สุดในโลก อย่างชาลีแชปลิน ซึ่งเธอจะเข้ามารับบทเป็นพนักงานต้อนรับที่โชคร้ายของโรงแรมเพลาเดลาสดูนาสโดยเธอจะปรากฏตัวออกมาสั้นๆ แถมชะตากรรมของเธอก็ยังไม่ชัดเจนด้วย ว่าในตอนท้ายเธอจะสามารถหนีออกมาจากโรงแรมที่กำลังไฟไหม้ได้หรือไม่
Una cerveza.
¿Una cerveza? ¿Para usted, señor?
Nada, nada, vaya.
โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อนในภาพยนตร์ Quantum of Solace ซึ่งถือว่าเป็นผลงานที่แม้ว่าจะถูกค่อนขอดว่าเข้มข้นน้อยที่สุดในยุคของ Daniel Craig แต่องค์ประกอบหลายๆอย่างของมัน ก็ยังถือว่าเป็นปมชั้นดี ในการปูไปยังภาคต่อๆไปที่ยิ่งใหญ่กว่านี้มาก ซึ่งผู้ชมจะต้องติดตามกันอย่างตั้งใจไปเรื่อยๆอีกด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Quantum of Solace ปี 2008 นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ